ไม่ได้มีเนื้อหรืออะไรข้างในเลย ก็คือมีแค่มาม่าแล้วก็เห็ด มาม่าห้าบาทยังได้เศษหมูเล็กๆเลย ไม่ได้ด่านะอย่าอย่าฟ้องร้องกันอันนี้อันนี้พูดความจริง เทน้ำออกนิดนึงได้ไหมอ่ะโอ้โอ้โอ้มันเละแล้วอ่ะ สวัสดีครับวันนี้อยู่กันที่นาคาฉึกๆ channel กันอีกแล้วนะครับกับผมนาคานั่นเอง วันนี้อยู่กันที่รีวิว EP EP อะไร EP อะไร EP ห้าเออ <laughs> ตัวเองก็ลืมเองเหมือนกันวันนี้จะมาทำคลิปรีวิวมาม่าร้อนเนาะแบบที่เราจะต้อง พูดไงดีไม่ต้องใช้ไม่ต้องใช้น้ำร้อนก็ต้มได้เออมันเหมาะกับใครมันเหมาะกับการที่ไปเดินเขาเดินป่าไปกางเต็นท์ไปเที่ยวที่มันไม่มีเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือ ทำน้ำอุ่นไม่ได้อะไรเงี้ยมันเหมาะกับการที่ไปท่องเที่ยวหรือว่าเวลาหิวยามฉุกเฉินไฟดับอะไรเงี้ยมันเหมาะเออแต่ว่าถ้าถามว่า มันเหมาะกับการอยู่ดีๆเอามานั่งกินไหมมันก็ไม่ค่อยเหมาะเพราะว่าราคามันห้าสิบบาท นั่นเองมันจะเขียนตรงนี้ว่าถ้วยร้อนถ้วยร้อนซึ่งในใน YouTube มันน่าจะกลับหัวหรือเปล่าเราไม่แน่ใจแล้วก็อันนี้เขียนว่าชาบูน้ำดำแล้วก็ข้างบนก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้เนาะก็เขียนว่าถ้วยร้อน HOT CUP แล้วก็เขียนว่า Black ชาบูซุปก็คือซุปน้ำดำนั่นเอง ก็มันเขียนว่าร้อนได้โดยที่ไม่ต้องต้มนะข้างบนนี้ร้อนได้ที่โดยที่ไม่ต้องต้มอ่าโอเคโดยที่กล่องแพ็กเกจเนี่ยก็คือแบบ ห่วยแตกมาก แพ็กเกจนี่คือแบบโอ้ยเครื่องทิ้งได้เลย คิดดูนะว่ากระดาษแบบแค่แค่สนิทกับแค่นี้ ทำสนิมมันยังทำสนิมไม่ได้เลยเนี่ยมันหลุดง่ายมากเลยเออก็ เดี๋ยวมาดูรีวิวข้างในเนาะข้างในก็จะเป็นอย่างนี้แกะออกมานะ ปุ๊บ ชั้นแรกนะมันจะมีสองชั้นนะชั้นแรกเอาไว้ใส่มาม่านะชั้นเราจะแกะรีวิวชั้นแรกให้ดูก่อนนะอ่า ชั้นชั้นแรกมีอะไรบ้าง มีมาม่าก็ต้องกินมาม่าอยู่แล้ว ก็มีมาม่าแล้วก็มีสาหร่าย นี่สาหร่ายเออ สาหร่ายง่อยๆในราคาห้าสิบบาทแล้วก็อันนี้ซุปน้ำดำเป็นซอสนะเอาไว้ใส่ ก็เหมือนคล้ายๆผงชูรสนั่นแหละแต่ว่าอันนี้เป็นรุ่นเป็นซอสดำอืม ชั้นแรกหมดไปแล้วนะอันนี้เป็นชั้นที่สองชั้นที่สองเนี่ยจะเป็นถ่านเห็นไหม เป็นถ้วยแล้วก็อันนี้คือถ่าน มันทำความร้อนยังไงก็คือวิธีการก็คือเอาเนี้ย ฉีกฉีกพลาสติกแล้วก็ใส่ไว้ในนี้แล้วก็เทน้ำเปล่าลงไปมันก็จะอุ่นเลยมันทำปฏิกิริยาทางเคมีของมันมันก็อุ่นขึ้นมาเลยนะไม่ต้องไปใส่น้ำร้อนใส่อะไรเลยง่ายมากเออ เดี๋ยวเราจะมาลองรีวิวให้ดูกันเลยเนาะแต่ว่าเราไม่แน่ใจนะสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะเพราะว่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะทำสำเร็จไหมเพราะรอบที่แล้วก็เหมือนทำไม่ค่อยสำเร็จเลยเออ มาเริ่มกันดีกว่าเนาะอ่าเดี๋ยวคลิปมันยาว อย่างแรกอย่าพึ่งอ๋ออย่างแรกใช่ใช่ใช่อย่างแรกที่เราต้องเตือนทุกคน ให้เทมาม่าเตรียมไว้ก่อน อย่าเพิ่งทำความร้อนเพราะว่าถ้าถ้าเราทำความร้อนแล้วเรามาเตรียมมาม่าเนี่ยกว่าเราจะเตรียมเสร็จไอเนี่ยมันหายร้อนแล้วเว้ยเราก็เลยต้องเตรียมไอ้นี่ก่อนให้เสร็จก่อนนะอ่าแล้วเราเทมาม่าลงไปในถ้วยกันก่อนนะมาม่ากับถ้วยอ่า แกะมาม่าเลย แล้วก็ใส่ลงไปในถ้วยได้เลยนะเพื่อเราต้องเตรียมของอุปกรณ์เอาไว้ก่อนแล้วก็ค่อยไปทำความร้อนขึ้นมาเนาะ เราลืมบอกเลยอันนี้คือพี่ชายเราซื้อให้นะ เราก็เลยไม่ได้ซื้อเองเออถ้าซื้อเองก็คงไม่ซื้อ <laughs> มันแพงอ่ะตั้งห้าสิบอืมแล้วก็อย่างที่สองก็คือใส่สาหร่ายอันนี้คือสาหร่ายนะเออสาหร่าย ฉีกแล้วก็ใส่ลงไปเลย สาหร่ายคือแบบไม่น่ากินเลย <laughs> สภาพคือแบบอยากให้เห็นสภาพมากสภาพแบบ ง่อยมาก มีแค่นี้ไม่มีเนื้อไม่มีเนื้ออะไรเลยห้าสิบบาทได้ มาม่ากับสาหร่ายงงมากเออ ส่วนซอสเนี่ยเราอย่าเพิ่งใส่นะเพราะว่าแต่ละคนนะชอบไม่เหมือนกันใช่ไหมบางคนชอบเค็มก็ใส่หมดบางคนไม่ชอบเค็มก็อาจจะใส่แค่ครึ่งเดียวอะไรเงี้ยเออมันแล้วแต่คนแต่ว่าเราจะเก็บไว้ใส่ทีหลังเพื่อว่า เราคิดว่ามันเค็มไปถ้าเราเทหมดแล้วเราไปกินเลยเนี่ยเผื่อมันเค็มไปสำหรับเราไงเข้าใจ feel ไหมเราก็จะยังไม่ใส่อันนี้ หลังจากที่เอออันนี้มันมีช้อนด้วยนะไอ้ช้อนกับส้อมอยู่ในอันเดียวกัน หลังจากที่เราเตรียมเสร็จแล้วมันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ให้เราเตรียมวางไว้ก่อนอ่า อันที่หนึ่งเสร็จไปแล้วแล้วก็ชุดที่สอง คือ ที่ทำความร้อนกับถ้วยให้ฉีกพลาสติกออกมานะ ไปไปมาๆทำไมมันดูยุ่งยากกว่าแบบถ้วยธรรมดาปะ เออถ้าใครอยู่บ้านก็กินแบบถ้วยเถอะง่ายกว่าเยอะ นะนี่นะ แล้วก็หยิบมันออกมา วางเอาไว้ ในถ้วย เทน้ำไปครึ่งถ้วย ไม่เทน้ำไปถึงประมาณขีดนี้อืม นี่เดี๋ยวเราจะเทน้ำอันนี้ก็คือน้ำเปล่าน้ำก๊อกธรรมดาเลยนะไม่ต้องเทน้ำกินนะเพราะมันเปลืองก็เทน้ำก๊อกลงไปได้เลยเทให้ถึงขีดนี้ อืม แล้วมันก็จะอุ่นขึ้นมาเลยส่วนอันนี้ฝาแล้วแล้วพอเราอุ่นพอเราเทใส่นี้พอมันอุ่นใช่ไหมแล้วก็เอามาม่าใส่ปุ๊บแล้วเราก็ปิดฝาฝามันจะมีรูให้ระบายความร้อนถ้าสมมติว่ามันไม่มีรูแล้วเราปิดลงไปเลยมันจะพองแล้วมันก็จะพุ่งออกมาเข้าใจไหมมันจะเละเออ อืมเราจะมาเริ่มแล้ว เทเข้าไประวังมือด้วยนะ เพราะว่ามันเดี๋ยวมันร้อนอ่ะนี่ข้างในเป็นซองทำความร้อนนะอันนี้น้ำเปล่าน้ำเปล่าแบบ ไม่เย็นไม่อุ่นน้ำเปล่าปกติออกมาจากก๊อกเทได้เลย แป๊บนึงน้ำเปล่าไม่พอเดี๋ยวเทน้ำ เพิ่ม โอเค เทแล้วมันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะ ให้ทุกคนดูก่อน อ่าโอเค ได้ยินเสียงไหม มันก็จะเริ่มทำปฏิกิริยาแล้วเห็นฟองเห็นควันขึ้นไหม เห็นไหมเห็นฟองขึ้นไหม โอ้โอ้โอ้ โอ้ ปิดเอ๊ะ ใส่น้ำเยอะไปใส่น้ำเยอะไป โอ้ โอ้ย เราต้องกดอย่างนี้จริงๆเหรอ น้ำมันเยอะไปเราใส่น้ำเยอะไปใส่แค่ครึ่งถ้วยอย่าเพิ่งอย่าถึงขีดล่างอย่าถึงขีดล่างเราใส่ถึงขีดล่างไป อุ้ยบ้าจริงเราลืมใส่น้ำในมาม่า <laughs> เป็นการรีวิวที่ที่ไม่ได้เรื่องเลยเอาใหม่เอาใหม่ใส่น้ำลงไปใส่น้ำ ไม่ ทุกอย่างมันย่ำแย่มาก โอ้โอ้โอ้ ฉันกำลังจะตาย ต้มมาม่าแต่ไม่ใส่น้ำตลกว่ะ <laughs> โอ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่มันทำมันทำแอบยากนะคือ ถ้าทำบ่อยๆมันก็คงชินมั้งแต่ว่าเราไม่ชินเลย เดี๋ยวจุ่มเดี๋ยวจุ่มมาม่าก่อนเขี่ยมาม่าก่อน ให้มาม่ามันโดนน้ำ เห็นไหมฟองมันก็ขึ้นมาแล้วมันเดือดเดือดผุดๆเลย จริงๆอ่ะมันต้องไอ้ <laughs> มันต้องมันต้องพูดว่าไงดีมันต้องใส่น้ำไม่เยอะขนาดเนี้ยเออน้ำตรงด้านล่างอ่ะ ซึ่งเราบอกแล้วมันแอบทำยากหน่อยๆอ่ะเออมันเหมาะกับมันเหมาะกับการที่คุณไปท่องเที่ยวใช่ไหมแล้วก็ไปปีนเขาไปแบบ ไปกางเต็นท์ที่มันไม่มีไฟฟ้าที่อย่างที่เราบอกอ่ะแต่ถ้าสมมติอยู่บ้านอ่ะ ถ้าอยู่บ้านใช่ไหม โอ๊ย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  เทน้ำออกนิดนึงได้ไหมอ่ะโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยมันเละแล้วอ่ะ ตายก่อนตายก่อนเดี๋ยวมา <laughs> เดี๋ยวขอไปเทน้ำออกนิดนึงก่อนอมันเละแล้ว หลังจากที่ไปเอาน้ำออกมาแล้วก็รอสิบห้านาทีเนาะ มาดูกันดีกว่านะว่ามันสุกหรือยังนะเพราะตอนแรกคือน้ำมันล้นไปแล้วมันทะลักออกมาหมดเลยเออมันปุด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 แล้วมันทะลักออกมาหมดเลยเราก็เลยต้องไปเทน้ำออกก่อนเออ ชึบ อ่า จะให้ดูนะ คือมันสุกแล้วล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราลองหยิบออกมาก่อน จะหยิบยังไงอ่ะฮะ ไม่ต้องหยิบมากินข้างในแล้วกัน <laughs> หยิบออกมาไม่ได้อะเดี๋ยวเราเทอันนี้ใส่ลงไปนะ เป็นอันนี้เป็นเครื่องปรุงนะเป็น ชาบูน้ำดำนะแต่เดี๋ยวเราจะลองเทครึ่งนึงก่อนนะว่ามันเค็มหรือยัง เท อันนี้ก็เทเฮ้ยแต่กลิ่นหอมมากเลยกลิ่นแบบกลิ่นญี่ปุ่นญี่ปุ่นเลยหอมมากกลิ่นแบบกลิ่นหอมมาก ขอโทษนะที่ด่าไปเยอะ <laughs> แต่อยากจะให้ดูสภาพโต๊ะตอนนี้มากคือแบบเละไปหมดแล้วอะเออ ทำสรุปแล้วทำมาม่าปกติมันง่ายกว่าเว้ย <laughs> ถ้าอยู่บ้านนะกินมาม่าปกติง่ายกว่าแล้วก็ถูกกว่าด้วยแต่มันไม่ได้บอกนะว่ายี่ห้อนี้ไม่ดีแต่แค่ว่า วิธีทำมันดูยุ่งยากอะ เดี๋ยวเราลองคนๆก่อนนะ เราลองชิมน้ำกันก่อนดีกว่า ถ้ามันไม่เค็มจะได้ใส่ซอสเพิ่ม อืมใส่เพิ่มอีกนิดนึงดีกว่า ใส่ไปหมดเลยแล้วกันนะ มันไม่ค่อยเค็มเลย อันนี้ใส่ใส่หมดซองเลยนะ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าโอเคไหมแต่กลิ่นมันเหมือนจะเค็มแต่พอใส่ลงไปแล้วก็ก็ไม่ได้เค็มอะไรก็โอเคอยู่ หอมหอมใช้ได้ แต่ติดอย่างหนึ่งคือแบบมันไม่มีเนื้ออะไรเลยมันมาม่าแล้วก็เป็นสาหร่ายแล้วก็เป็นซอสเลยเข้าใจ feel ไหมแต่ว่าห้าสิบบาทมันควรจะแบบ เนื้อหมูสักชิ้นหนึ่งก็ยังดีไหมพี่ แต่ว่าอย่างว่าเราก็ได้ฟรีมาแล้วอย่าไปด่าเขาเลย เดี๋ยวเขาฟ้องร้องเอา <laughs> ชอบมากเลยครับชอบมากอย่าฟ้อง <laughs> อย่าฟ้องผมนะ เดี๋ยวลองชิมกันดีกว่าเสียเวลามาเยอะแล้ว อร่อยอร่อยชาบูน้ำดำอร่อย รอบที่แล้วเราเราทำไอ้นี่กินเราทำรสหม่าล่ากินหม่าล่าก็โอเคอยู่แต่ว่าหม่าล่ามันก็ ออกแนวเผ็ดๆอะเนาะอันนี้ก็แบบ เค็มๆละ <laughs> ออกแนวเค็มๆอืม อันนี้ก็คือ อ่ะมันไม่ใช่สาหร่ายนี่ว่ามันคือเห็ด อืมมันคือเห็ด ขอโทษนะที่ด่าว่าสาหร่ายต้องมา มันคือ มันคือเห็ด อืม เวลาเทน้ำอ่ะเทแค่ อย่าถึงขีดล่างนะมันจะมีขีดบนกับขีดล่างดูดีๆอย่าถึงขีดล่างนะ ถึงขีดล่างอ่ะเราลองเทถึงขีดล่างใช่ไหมแล้วเราวางถ้วยลงไปพอน้ำเดือดแล้วมันล้นออกมาข้างๆถ้วยหมดเลยมันพุ่งออกมาหมดเลยเว้ยพอมันเดือดมันก็ขึ้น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  เละ เละอืม ส่วนตัวนะ รสชาติผ่านไหมรสชาติผ่าน ความสะดวกผ่านไหม เราว่าถ้าออกไปข้างนอกไปกางเต็นท์อะไรอย่างเงี้ยอย่างที่เราพูดไปคือไปเที่ยวข้างนอกเราไม่มีไฟไม่มีน้ำหรือไฟดับอะไรอย่างเงี้ย โอเค สะดวกใช้ได้ แต่สำหรับบ้านใครที่ต้มน้ำร้อนง่ายอยู่แล้วหรือว่า มีไมโครเวฟมีการน้ำร้อนอะไรอย่างเงี้ย ก็ไปเอาน้ำร้อนอ่ะ เทใส่มาม่าห้าบาทก็ได้ปะก็เหมือนกันอันนี้ไม่ไม่ได้มี ไม่ได้มีไม่ได้มีเนื้อหรืออะไรข้างในเลยก็คือมีแค่มาม่าแล้วก็เห็ด มาม่าห้าบาทยังได้เศษหมูเล็กๆเลย ไม่ได้ด่านะอย่าอย่าฟ้องร้องกันอันนี้อันนี้พูดความจริงอย่าว่ากันก็ รสชาติผ่านโอเคเส้นเส้นก็ผ่านทุกอย่างผ่านหมดอืมแพ็กเกจจิ้งก็อันนี้มันกองแกงไปนิดนึงอะใส่อันนี้แล้วก็หลุดมันอาจจะเป็นแบบเขาตั้งตั้งใจหรือเปล่าเราไม่แน่ใจนะแล้วก็ โต๊ะเราเลอะไปหมดเลย ไอเนี่ยเราทำให้โต๊ะเราเลอะไปหมดเลยถ้าเราต้มดีๆมันน่าจะง่ายกว่าอีกอืม ก็ ใครที่อยากจะลองซื้อกินก็ได้เนาะแต่เราสำหรับเราเราก็จะไม่ซื้อแล้ว เราไปข้างนอกเราก็ไปซื้อของกินแถวนั้นเอามันน่าจะ <laughs> มันน่ามันน่าจะง่ายกว่าการพกไอเนี่ยไปอ่ะอืมหรือเปล่าหรือบางคนมีความคิดเห็นอย่างอื่นยังไงก็คอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้ได้สำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปกินข้าวเที่ยงกันก่อนถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับนาคาฉึกฉึก channel เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยเพราะว่า <laughs> มันต้องสาธิตการทำเนาะแล้วแล้วเราก็ต้องมาอธิบายรายละเอียดอะไรอย่างเงี้ยอืม มาคอมเมนต์ได้เหมือนเดิมนะว่าชอบไม่ชอบยังไงหรือว่าพี่พี่คะหนูหนูทำคลิปแล้วค่ะป้าป้าอัพคลิปใหม่แล้วมาแชร์ได้นะเราไม่ได้ว่าอะไรเลยมาคอมเมนต์ได้เลยเออใต้ใต้คลิปแล้วเดี๋ยวเราจะ เข้าไปดูให้นะสำหรับช่องอื่นสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับที่เข้ามาดูนะคะฉึกๆบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะครับว่าจะทำอะไร